อ่าขาด offlane ขาดป่าแล้วก็ขาดซับครับ เฮ้ยขาดครับขาดขาดเลย
ฮ่าฮ่าบอกเลยว่าเข้าทางโจร
ผมมี mage แล้วอะดิ โอเคครับเอ้ยว่าไปก็น่ารักอยู่นะ
<laughs> Double yes.
อุ้ยไอ้เหี้ยอยู่ในห้องกูไม่มีผู้หญิงสองคนว่ะกูเลือกใครดีวะคือสยองสองรุมหนึ่งอะไรเงี้ยควบสองเลยควบสองเลย
ตามเกินเพื่อนเอ้ยมึงมุ่งอ่ะมึงมุ่งเกินอ่ะจริงๆนะชีวิตอ่ะ มุ่งเกินอ่ะ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ได้ครับได้ได้อุ้ยน่ารักอ่ะเขาชงไว้ก่อนด้วยนะขาดคนในใจไหมคะกูอยากชอบเลยชงไว้แบบนี้ก็ต้องเล่นสิ ก้าวแล้วพอหน้ามาตา
มาวิ่งมามาหลอดวิ่งมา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  ทีนะ
รอดแล้ว
เนี่ย
ใช่ครับคนเรามันผิดพลาดกันได้
เธอมีแฟนยังครับโอ้ยมึงมีผัวยังอ่ะ ทำเมดครับทำเมดแล้วไม่ได้ขับครับทำเมดครับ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 แล้วไม่ได้ขับ ล้อเล่นล้อเล่น เฮ้ยตายมันโดนหอกกู
โซโล่คิวมาหลอดโซโล่คิวมึงดูมาหลอดนี่มึงดูดูมึงดูของจริง จริงมึงดู พอเลนตายนะ โอ้ย
เฮ้ยเออ ตายไปดิตายตายไอ้เหี้ยรัดกู ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ตีกลางนี่แครี่ครับผมตามผมตามผมตาม
นี่แหละ ไอ้เพื่อนเฮ้ยเพื่อนไฟกูเพื่อน
ป้อมไม่อยู่แทงป้อมไม่อยู่แทงป้อมไม่อยู่แทงป้อมไม่อยู่
แล้วไอ้เพื่อนกูขอคิวว่างดิปล่อยได้ไหมตัวเนี้ยขอได้ไหม
เนี่ยดูดีว่ามาเอาป้อมกลางกลางจบแล้วจบกลางแล้ว
โอ้โหเฮียกูไม่เล่นแล้วมึงตีกันเองเลยมึงไอ้เฮียแครี่50ไม่ชอบเลย ไม่ขอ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 ตัวเนี้ยขอขอ ขอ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  โอ้เฮียเอ้ยแครี่008พ่อมึงเถอะ
ขออนุญาต MVP นะไม่ขออนุญาตนะ บางทีมันเกินหน้าเกินตาบางที
ฮะใช่ มันไม่เถอะ
เมื่อกี้ผมโหลดสวยไหมครับ
โอ้สวยมากเลยครับสวย
<laughs>
สวยมากเลยครับ
โอ้โห
อดเลยว่ะ